สวัสดีครับ ผม ARTY DIY นะครับ แล้ววันนี้ผมกลับมากับแบรนด์ THAKITEC อีกเช่นเคยครับ ตัวนี้จะเป็นเลื่อยวงเดือนไร้สายขนาด ห้า นิ้วครับ ต้องบอกก่อนเลยนะฮะ ตัวนี้มาในแพ็กเกจที่ดีมากๆเลยนะครับ เนื่องจากแพ็กเกจตัวนี้นะครับจะเป็นกระเป๋าด้วยนะทำให้เราเก็บอุปกรณ์ได้ดีมากๆ แล้วก็หิ้วพกพาไปทำงานได้สะดวกมากๆครับ ต้องบอกก่อนนะเลื่อยวงเดือน ห้า นิ้วเนี่ยผมเห็นหลาย ๆ แบรนด์เลยนะครับจะมาในกล่องกระดาษฟูกธรรมดานะฮะจะไม่ได้มีตัวกล่องเก็บเครื่องมือให้หรือเป็นกระเป๋าเก็บแบบนี้ แต่ตัวนี้ทาง THAKITEC นะครับทำมาดีกว่านะ เป็นกระเป๋าให้เลยนะฮะกระเป๋าจะเป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะฮะแล้วด้านบนก็จะสกรีนเป็นรูปเครื่องมือไว้นะฮะก็รู้ได้ทันทีเลยว่าอันนี้คือเลื่อยวงเดือนนะ ตัวกระเป๋าก็จะมีรูปทรงประมาณนี้ฮะเป็นซิปเก็บเอาไว้แบบนี้นะฮะและที่สำคัญตรงนี้มันเป็นหูหิ้วนั่นหมายความว่าทุกท่านนะครับสามารถหิ้วไปทำงานนอกบ้านได้สะดวกมากๆครับ อันนี้คือจุดดีของทาง THAKITEC เลยนะ จริงๆ ปกตินะครับไอ้รูปทรงที่เป็นกระเป๋าแบบนี้มันมีขายนะ แต่ว่ามันจะเป็น เจ็ด นิ้วครับ ในตัว ห้า นิ้วผมยังไม่ค่อยเจอ อันนี้เป็นตัวแรกเลยฮะในรอบปีเลยที่ผมได้เจอมานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะฮะ นี่ครับเมื่อเปิดออกมานะฮะจะสังเกตดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นโฟม blocking แบบนี้เลยนะทำให้เครื่องมือนะฮะมันเก็บแล้วเป็นสัดเป็นส่วนมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องสำหรับเก็บตัวเลื่อยนะฮะเก็บตัวแท่นชาร์จแล้วก็เก็บตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ ด้านบนเขาก็มีเป็น blocking แบบนี้เอาไว้นะครับเนี่ยประกบออกมาแล้วก็คือแบบมันจะอยู่ในรูปทรงแบบนี้เลยนะฮะกันกระแทกได้อย่างดีนะครับโอเคมาว่ากันที่ตัวนี้ครับของ THAKITEC นะฮะตัวนี้แน่นอนครับเป็นเลื่อยวงเดือนขนาด ห้า นิ้ว แต่เขาไม่ได้แถมใบเลื่อยมานะฮะตัวนี้ถ้าท่านใดซื้อมาเนี่ยอาจจะต้องหาซื้อใบเลื่อยมานะครับซึ่งใบเลื่อยเนี่ยสามารถใช้ได้ทั่วไปเลยที่มันเป็น ห้า นิ้ว เวลาทุกท่านซื้อนะครับใบเลื่อยก็สังเกตดูนะครับให้มันเขียนว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับถึงจะใส่กับเครื่องตัวนี้ได้นะ ถ้าเกินนี้ใส่ไม่ได้นะครับมันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรมันคือ ห้าจุดห้า นิ้วจะใส่ไม่ได้นะครับมาดูในเรื่องของตัวแท่นชาร์จกันก่อนดีกว่านะฮะแน่นอนครับตัวนี้เป็นขั้วแบตเตอรี่ เอ็ม ที นะฮะแท่นชาร์จก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เขียนเอาไว้ว่า ดี ซี สอง แอมป์นะครับ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะฮะตัวแบตเตอรี่นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับรุ่น สี่เก้าเก้า วี เอฟ นะครับเขาจะมีวงเล็บว่า ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสับสนนะครับ สี่เก้าเก้า วี เอฟ มันอาจจะเป็นชื่อรุ่นจากทางแบรนด์ของเขานะฮะ THAKITEC อี ที พี นะครับ New Upgrade นะฮะก็เวลาเช็คสถานะก็จะเป็นไฟหยดน้ำแบบนี้เลยนะครับ มีการ delay ของไฟพอสมควร ผมถือว่าโอเค ดีกว่าพวกแบบกดแล้วดับเลยอย่างนั้นนะฮะ ตัวรูปลักษณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับตัว body ของแบตก็จะเป็น พี เอ ผสม เอ บี เอส นะครับ แล้วก็จะเป็นยางสีดำสองข้างแบบนี้นะฮะ จะเป็นตัว ที พี อี นะครับ ไม่ได้แข็งไม่ได้นิ่มนะฮะ กลางๆ แต่จับแล้วก็มีผิวสัมผัสที่หนึบๆนิดนึงครับ เป็นประมาณนี้เลยสำหรับแบตเตอรี่ของเขานะฮะ ก็จะให้มาทั้งหมด สอง ก้อนนะครับ เช่นเดียวกันเลยนะ แต่แน่นอนครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องมือจากทางแบรนด์ของเขานะครับ เอาไว้สำหรับเปลี่ยนใบนะ ก็จะเป็นประแจแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวประแจ L ตัวนี้นะครับสำหรับเปลี่ยนใบนั่นเองนะครับ และนี่ก็จะเป็นตัววงเดือนของเขาครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณคู่มือจากทางโรงงานนะฮะ ก็จะมาในรูปแบบรวมๆกันนะ มันจะไม่ได้เจาะจงแบบว่าสินค้า product ใด product หนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค หมดแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องของเขากันครับ อันดับแรกนะฮะ ต้องบอกก่อนรูปทรงเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะครับ เป็นด้ามแบบนี้ค่อนข้างจับถนัดมือเลยนะครับ แล้วก็ตูดใส่แบตเตอรี่นะครับจะเฉียงขึ้นทำให้สามารถใส่แบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่านี้ หรือเป็นพวก สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เวลาดันลงมาแล้วจะดูไม่เกะกะนะครับ ก็จะมีพื้นที่ gap ตรงส่วนนี้มากพอสมควรในเวลาที่เราตัดปกติแบบนี้นะครับ ถ้ายกขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ถ้าเราต้องการตัดที่ว่าให้ใบมันลงเข้าชิ้นไม้เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยบางแบรนด์ที่เป็นตัวตรงๆแบบนี้ผมว่ามันอาจจะไม่ถนัดนะ เรื่องแบตอาจจะไม่ได้ติดครับ แต่มันอาจจะไม่ถนัด แต่ไม่แน่ถ้าใส่แบตที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ พวก สิบห้า เซลล์ ยี่สิบ เซลล์อาจจะมีปัญหาเรื่องติดได้ แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่ทรงตูดเชิดแบบนี้ที่เอียง สี่สิบห้า องศา ยังไงก็รอดครับ อันนี้คือจุดดีของรูปทรงแบบนี้นะฮะ โอเคมาว่าที่ตัว body ของเขานะครับ ตัวนี้นะจะเป็นพลาสติก พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ นะครับ ก็จะเป็น grip ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็สีก็คุ้นเคยพอสมควรเลยนะครับ แบบนี้นะ ก็ไม่บอกก็รู้นะฮะว่าสีเหมือนอะไรนะครับ ก็รูปลักษณ์ถือว่าสวยงามนะครับ มี grip ประมาณนี้เลยนะ grip ที่คุ้นเคยอีกแล้วนะฮะประมาณนี้เลยนะครับ ด้านบนตรงนี้เป็นยาง ที พี ยู นิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเรียบๆ texture ก็คือหนึบๆถนัด แล้วตรงนี้ครับมันสามารถจับได้นะแบบนี้นะ ประคองเครื่องด้านหน้าแบบนี้นะครับ เราก็จับได้สองมือแบบนี้เลย ก็คือทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันถนัดมากขึ้น ผมเองชอบแบบนี้นะ จริงๆแล้วมันมีหลายแบรนด์ทำมาเป็นแบบทรงนี้ครับ ก็คือมันจะมีแค่ด้ามจับธรรมดา แต่ไอหัวจับด้านบนที่เอาไว้ประคองเครื่องตรงนี้มันหายไปหรือว่าถูกตัดไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นแบบ two in one จับได้สองฝั่งเลย จับได้ถนัดอย่างแน่นอนครับ ในรูปแบบสีนะฮะก็จะเป็นสีที่คุ้นเคยออกประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นตัวระบายอากาศของแผงวงจร และจะมีคำว่า บี แอล ปั๊มนูนขึ้นมา texture ประมาณนี้ ด้านตูดตัวแบตเตอรี่ไม่ได้มียางอะไรมาล้อมรอบนะฮะประมาณนี้เลยขั้วใส่แบตอย่างที่บอกครับ ตัวนี้เป็นขั้วแบบ เอ็ม ที นะฮะก็ stick แน่นครับไม่ได้ให้ตัวนะประมาณนี้เลย แล้วก็ไม่ได้มีอะไรแต่งานประกอบถือว่าดีเลยนะสำหรับตัว THAKITEC ตัวนี้นะครับค่อนข้างสนิทดีพอสมควรเลยใช้ได้นะฮะงานประกอบ ในเรื่องของสวิตช์นะครับสามารถกดได้เลยนะ แต่จะสามารถล็อกสวิตช์ได้นะครับ ประมาณนี้นะ การล็อกถือว่าแม่นทำได้ดีครับ ยังไม่มีการล็อกว่าวล็อกวืดเลยนะ ถือว่าโอเคครับ นะกดล็อกเป็นมากดล็อกเป็นมาเลย บางตัวผมเคยลองนะ กดเนี่ยพยายามจะล็อกนะ แต่มันไหลมันไม่ล็อกครับ มันก็แบบต้องมานั่งคลำอยู่อย่างเงี้ยนะฮะมันก็อาจจะเสียเวลาในการทำงานสักนิดนึง แล้วก็ texture ตรงนี้จะเป็นลวดลายประมาณนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ตรงมอเตอร์ตรงนี้ก็จะมีตรงตะข่ายกันฝุ่นเอาไว้ อันนี้ผมถือว่าดีนะ การระบายความร้อนของเขาก็โอเค แล้วก็การฝุ่นเวลาเราตัดไม้ตัดอะไรอย่างเงี้ยฝุ่นมันจะได้ไม่ต้องดูดเข้าไปเยอะนะฮะก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ตัวน็อตเครื่องอยากให้ดูนะ จะเป็นหัวน็อต Torx ที่เป็น ที สิบ นะครับ อันนี้ค่อนข้างดี บางตัวเจอเป็นสี่แฉกนะครับ เป็น พี เอช นะครับธรรมดา แต่ตัวนี้เป็นหัว Torx มาให้ ก็ถือว่าดูดี มีราคาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ ด้านบนตรงนี้จะเป็น nameplate จากทางแบรนด์เขานะครับ THAKITEC Lithium Circular Saw นะฮะ จะระบุไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วระบุรอบสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบนะฮะ ไม่แน่ใจว่าถึงไหม แต่จริงๆไม่น่าถึงนะครับ แล้วก็ตัว plate นะฮะ ตัวนี้เป็นวัสดุที่เป็นโลหะดูแล้วมีความแข็งพอสมควรแต่ไม่ได้แข็งมาก อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ไม่ใช่เป็นเหล็กแบบว่าแข็งมากๆ ก็ยังมีการรู้สึกว่าเราบิดได้นะครับ นี่ประมาณนี้ ยังมีการรู้สึกบิดงอได้นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าตัวแผ่นเพจของเขาเนี่ยก็จะมีการแบบว่าทำเป็น texture เป็นร่องแบบนี้ไว้เวลาเราเดินเครื่องนะครับมันจะได้ไม่ดูดกับชิ้นงานนั่นเองนะครับทำให้มันไม่เป็นสูญญากาศทำให้เวลาเราเลื่อนเครื่องนะฮะเวลาเราตัดเนี่ยมันจะทำได้ดีขึ้นลื่นขึ้นประมาณนั้นเองครับแล้วก็ด้านตัวกระโหลกตรงนี้นะครับกับฝาครอบกาดด้านบนตัวนี้นะครับจะเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะอันนี้ถือว่าดูดีครับแล้วก็ทำเป็นสีเงิน silver เป็นเกล็ด glitter แบบนี้นะสวยๆเลยแล้วก็จะมีตัวลูกศรบอกนะครับว่าใบวิ่งไปทางไหนนะครับหมุนไปทางไหนแล้วก็มีปั๊มนูนคำว่า บี แอล แน่นอนครับตัวนี้เป็น brushless motor นะฮะแล้วก็การปลดกาดนะครับก็แค่ดึงตัวนี้ออกไปด้านนี้นะครับนี่ ดีดดีเลยถือว่าดีดแรงเลยนะครับ ใช้ได้นะครับประมาณนี้โอเคอยู่นะงานเรื่องตัวฝา cover ตัวนี้ผมถือว่าทำดีนะวัสดุมีความหนาอยู่โอเคอยู่ครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวใส่ใบของเขานะครับตัวนี้พิเศษเลยปรับ สี่สิบห้า องศาตัวสกรูตรงนี้ไม่ติดกับตัวเพลทตัวนี้นะผมลองละลองปรับเล่นแล้วครับไม่ติดอันนี้ถือว่าดีนะฮะหลายๆตัวที่ผมเจอนะค่อนข้างดีเลยแต่เสียดายตายน้ำตื้นพอปรับ สี่สิบห้า แล้วน็อตตัวสกรูตัวนี้มันมาติดกับแผ่นเพลทตัวนี้นะครับทำให้เวลาการใช้งาน สี่สิบห้า มันตัดไม่ได้คือน่าเสียดายมากถ้าเราซื้อมาแล้วเราต้อง modify เองเนี่ยผมว่าหลายๆคนไม่น่าชอบผมเองคนนึงแล้วก็ไม่ค่อยโอเคกับการที่ต้องมานั่งทำอะไรเองนะเพราะฉะนั้นถ้าการมาจากโรงงานเลยแล้วถ้ามันไม่ติดอะไรเนี่ยผมถือว่าดีครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นการปรับสูงต่ำของใบนะครับให้กินเนื้อไม้สูงต่ำเท่าไหร่ก็ปรับระดับเอาเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวปรับ สี่สิบห้า นะครับก็จะมี ศูนย์ สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า องศาเดี๋ยวปรับให้ดูครับว่ามันไม่ติดจริงๆนะ นี่ฮะ เห็นไหม สบายๆนะครับยังมีแกลบช่องว่างห่างค่อนข้างเยอะเลยนะครับระหว่างตรงหัวน็อตตรงนี้กับตัวแผ่นเพลทนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือดีงามนะฮะดีงามมากๆเลยไม่ติดนะไม่ต้องกังวลเลยครับ สี่สิบห้า สบายสบายครับสำหรับเลื่อยวงเดือนของ THAKITEC ตัวนี้นะฮะและตรงนี้นะฮะก็ยังสามารถปรับรอบความเร็วได้สามระดับนะครับแต่เลือกความเร็วแต่ละระดับเนี่ยเขาไม่ได้บอกมานะครับในคู่มือก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องวัดรอบไปจริงๆนะครับก็ดีอย่างนะครับไม่ต้องไปสนใจเรื่องการเคลมรอบมาจากโรงงานด้วยเราเอารอบหน้างานที่เป็น no load speed กันจริงๆดีกว่านะครับเราจะได้รู้ด้วยว่ามันวิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับบางทีเคลมมาเกินวัดได้จริงแล้วได้น้อยเนี่ยเดี๋ยวก็ fail กันอีกนะครับประมาณนั้นนะแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นตัวโหมดของเขาอย่างที่ผมบอกครับก็คือปุ่มปรับระดับหนึ่ง สอง สามนั่นเองครับโอเคมาใส่แบตฟังเสียงกันคร่าวๆดีกว่าครับ อืมเป็นไงพอใส่แบตของเขาไปแล้วนะถือว่าโอเคดูดีเลยนะฮะใช้ได้นะครับการกดนะก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้ครับด้านนี้จะเป็นบอกระดับแบตเตอรี่นะครับส่วนด้านนี้จะเป็นบอกระดับที่ความแรงนะฮะหนึ่ง สอง สามประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้จำโหมดนะอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนอ่ะเป็นเบอร์สองนะครับนี่นะอยู่เบอร์สอง เดี๋ยวผมรอให้มันดับนะครับ อ่าดับแล้วกดอีกทีครับเห็นไหมอยู่เบอร์สองเหมือนเดิมถอดแบตดูก็ได้นะอ่า ลองดูครับเบอร์สองไหม เห็นไหมครับอยู่เบอร์สองเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้มีการจำโหมดนะครับทุกครั้งที่ท่านใส่แบตเตอรี่หรือทุกท่านที่เวลาพักการตัดไปแล้วแล้วมาตัดใหม่ไม่ต้องไปนั่งกดไล่เบอร์ใหม่นะครับอยู่เบอร์ไหนเบอร์นั้นเลยเช่นตัดเบอร์สองก็อยู่เบอร์สองยาวๆไปเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆถ้าตัวไหนไม่จำโหมดผมบอกเลยนะเวลาใช้งานเหนื่อยเหมือนพวกเครื่องเจียฮะถ้าไม่จำโหมดเนี่ยเหนื่อยมากสมมติว่าเราเจียอยู่เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองเนี่ยพอเราปล่อยสวิตช์ไฟโหมดมันดับปุ๊บพอมากดใหม่ขึ้นไปเบอร์สามมันเสียเวลามากๆครับบางทีแต่ตัวนี้ THAKITEC จำโหมดให้ครับโอเคงั้นฟังเสียงคร่าวๆก่อนนะฮะผมให้ฟังที่เบอร์หนึ่งก่อนนะครับ เสียงค่อนข้างนุ่ม แล้วตรงนี้อยากให้มองครับมีระบบเบรกใบนะเดี๋ยวผมไขน็อตเข้าไปเดี๋ยวน็อตจะหลุดโอเค นี่ครับมีระบบเบรกใบระบบเบรกใบคืออะไรเวลาเราเปิดสวิตช์ตัวมอเตอร์หมุนใช่ไหมครับพอเราปล่อยสวิตช์ตรงนี้ปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยมันจะหยุดกึกเลยนะฮะถ้าเรายิ่งใส่ใบเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับอ่ะลองดู เห็นไหมหยุดกึกเลยนะฮะ อันนี้คือดีมากๆเลยนะฮะถ้าวงเดือนตัวไหนไม่มีระบบเบรกใบเนี่ยผมบอกเลยมันค่อนข้างอันตรายในการใช้งานแต่สำหรับ THAKITEC ตัวนี้ฟังก์ชัน safety เบื้องต้นมีมาให้ครับแล้วก็มี soft start ด้วยนะเวลาเรากดใช้งานนะครับมันจะวืดวืดขึ้นมาอย่างนี้นะครับไม่ใช่แบบวืดวืดอย่างนั้นเลยนะอันนั้นมันจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมไวนะครับเพราะฉะนั้นที่เห็นหลักๆแล้วตัว THAKITEC ตัวนี้มีอยู่สองโหมดที่เป็นระบบ safety ครับก็คือ soft start กับระบบเบรกใบป้องกันอันตรายเวลาเราปล่อยสวิตช์เนี่ยเวลาใบมันหมุนฟรีเนี่ยเผื่อไปโดนอะไรเนี่ยมันก็อาจจะบาดเจ็บได้ตรงนี้เวลาปล่อยปุ๊บหยุดกึกเลย นะ ดีมากครับตัวนี้โอเคอันนี้คือเสียงเบอร์หนึ่งเนาะต่อไปเสียงเบอร์สองครับ เสียงนุ่มอ่ะประทับใจอยู่นะนุ่มดีแล้วต่อไปเสียงเบอร์สามครับ โอ้วัดรอบเลยดีกว่าอยากรู้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาวัดรอบกันนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มวัดที่เกียร์หนึ่งกันก่อนนะครับ นี่นะฮะเกียร์หนึ่งครับ เกียร์หนึ่งจะอยู่ที่ ห้าพันสี่สิบเจ็ดจุดเก้า อาร์ พี เอ็ม ครับต่อไปเป็นเกียร์สองครับ เกียร์สองจะนิ่งอยู่ประมาณ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ด อาร์ พี เอ็ม ครับแล้วสุดท้ายครับแรงสุดที่เกียร์สามผมว่าน่าจะ หกพัน กว่าละดูทรงนะครับประมาณนี้น่าจะอยู่ไม่ไม่น่าเกิน หกพันห้าร้อย ได้ไป หกพันสามร้อยห้าสิบจุดสาม อาร์ พี เอ็ม ครับอย่างที่ผมประเมินไว้เลยไม่น่าเกิน หกพันห้าร้อย ส่วนใหญ่จะอยู่ราวๆนี้สำหรับเลื่อยวงเดือนครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองระบบ safety ของเขากันหน่อยนะว่ามันมีระบบ safety ไหมนะฮะแต่ใบมันต้องอยู่ในแบบติดกับตัวชิ้นงานเลยนะครับผมจะจำลองให้ดูนะครับหนึ่ง สอง เห็นไหม มันตัดนะครับมือผมยังกำสวิตช์นะฮะผมจะปล่อยนะ อ่ะมันจะมีตัวไฟ error ให้ดูแบบนี้นะครับถ้าระบบ safety มันทำงานนะครับโอเค แต่เงื่อนไขคือใบมันต้องในร่องเนี่ยมันอยู่ติดแบบนี้เลยนะก็คือติดอยู่ไปในร่องไม้นะครับเราก็กดนะมันจะไม่ทำงานนะครับ เห็นไหมโอเคนะครับก็คือว่ามีระบบ safety ตอนใบติดไม่ให้มันดีดกลับหรือว่า kick back นั่นเองครับเดี๋ยวมาดูการตัดหน่อยนะว่าเป็นยังไงนะครับผมจะใช้แค่รอบเบอร์สองนะลองดูนะครับ ถือว่าตัดได้อยู่นะรอบไม่ตกนะอาจจะมีบ้างนะครับแต่มันไม่ได้ตกเยอะนะก็ถือว่าเป็นปกติของเลื่อยวงเดือนประมาณนี้เลยนะครับตัดนิ่มเลยแหละโอเคเลยไม้ตัวนี้มันเป็น เอ็ม ดี เอฟ นะพูดถึงตัดเนี่ยดีเลยนะอันนี้คือที่ผมยังไม่ได้ตัดนะแต่อันนี้คือที่เราตัดไปนะสังเกตไหมครับไม้ไม่มีรอยไหม้เลยถือว่ารอบใช้งานกำลังดีเสี้ยนไม่ค่อยมีถือว่าโอเคสวยเดี๋ยวลองเป็นเบอร์สามดูนะครับ ผมว่าเบอร์สามตัดดีกว่าเยอะเลยอ่ะ เนี่ย ฝั่งนี้ก็คือรอยของเบอร์สองนะครับแต่ฝั่งนี้จะเป็นรอยของเบอร์สามเนียนนะใช้ได้เลยโอเคเบอร์สามก็ถือว่ารอบใช้งานกำลังดีไม่ได้มีรอยไหม้อะไรผมว่าเบอร์สามก็ตัดเหมาะครับตัดไวด้วย เอ็ม ดี เอฟ นะ ลองดูอีกตัวหนึ่ง ใช้ได้อันนี้คือผมตั้งใบลงไปลึกนะผมจะตั้งขึ้นมามันจะได้ไม่กินแรงเครื่องมากนะครับผมจะตั้งแค่ใบโผล่พอประมาณนี้นะครับแล้วมันจะตัดได้ง่ายขึ้นนะครับ จะลองกลับไปที่เบอร์สอง อ่ะเบอร์สองครับ ตัดดีขึ้นเลยนะใช้ได้ครับเพราะว่าเราปรับใบเนี่ยให้มันกินแค่นี้เองนะครับ เนี่ยให้เห็นภาพเลย เนี่ยพอเราปรับใบแค่กินแค่นี้คือมันพอดีกับชิ้นงานใบมันจะไม่โหลดเข้าไปเยอะครับถ้าเราปรับเข้าไปลึกใบมันเข้าลึกเนี่ยมันก็กินแรงมอเตอร์อันนี้คือเทคนิคของพวกเลื่อยวงเดือนนะครับประมาณนี้แต่โดยรวมทั้งเบอร์สองกับเบอร์สามเนี่ยตัดดีเลยเดี๋ยวผมลองตัดไม้ที่เป็นไม้สนพาเลทดูนะครับผมจะต้องปรับตัวนี้ให้มันลงไปเยอะขึ้นหน่อยนะขออนุญาตวัดก่อน ห้านิ้วไม่ขาดในทีเดียวด้วยนะเห็นไหม ห้านิ้วไม่ขาดอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยห้านิ้วอาจจะไม่เหมาะกับตัวนี้ครับตัวนี้ไม้สี่สิบห้ามิลนะครับ ห้านิ้วไม่ขาดเหลืออยู่หน่อยหนึ่งอันนี้คือปรับลงมาสุดแล้วนะครับอันนี้คือจุดข้อเสียของห้านิ้วไอ้ตัวนี้ถ้าเป็น ห้าจุดห้า นิ้วอ่ะมันขาดนะแต่ห้านิ้วไม่ขาดเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองปรับสี่สิบห้าองศาตัดกับไม้ตัว เอ็ม ดี เอฟ เมื่อสักครู่ดีกว่านะครับอ่ะทีนี้ผมปรับมาสี่สิบห้าแล้วนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย สังเกตไหมครับอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ติดนะใช้ได้เลยตัวนี้อ่ะลองดูครับสี่สิบห้าองศาผมจะไปที่เบอร์สามเลยดีกว่านะครับ นี่ไม้ตัวนี้มันโก่งอยู่นะอาจจะไม่ได้เท่ากันสักเท่าไหร่นะครับ เซิร์ฟเซิร์ฟไปแล้วกันนะครับลองดูหนึ่งสอง นี่นะครับผลงาน สี่สิบห้า องศาตัดได้แบบเนียนๆเลยนะโอ้โห เนียนๆเลยครับ นี่ครับ โอเค สี่สิบห้า ไม่มีปัญหาตัดได้สบายสำหรับตัวนี้ไม่มีการติดไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับถือว่า work แต่เพียงแต่ว่าตัว ห้า นิ้วเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกครับว่าตัดไม้ใหญ่ๆไม่ได้นะครับที่มันมีความหนาเยอะๆเนี่ยมันอาจจะต้องไป ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า เจ็ด นิ้วนะครับตัวนี้ผมมองว่ามันเหมาะกับงานที่ไม้ไม่มีความหนามากนะครับเช่นไม้อัดไม้ เอ็ม ดี เอฟ เนี่ยไม้พวกนี้อันนี้ก็ไม้พาเลทนะครับ เนี่ยสบายไม้พาเลทเนี่ย เนี่ยที่เป็นไม้แท้แบบเนี้ยก็ยังเอาอยู่ครับใช้ได้ไม่มีปัญหา เนี่ยสบายครับแต่ในส่วนถ้าเป็นไม้หนาๆอย่างนี้นะครับ สี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับจะเอาไม่อยู่ไม่ขาดในทีเดียวนั่นเองนะครับอาจจะต้องพลิก พลิกหน้าไม้มาตัดนะครับประมาณนี้แต่ถามว่าตัวนี้มันตัดไหวไหมของ THAKITEC ตัวนี้ผมว่ามันสบายพลังมอเตอร์เหลือล้นเลยสำหรับตัวนี้นะครับที่เป็น ห้า นิ้วนะก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมครับผมมองว่าเลื่อยวงเดือนมีหลายขนาดนะตั้งแต่ ห้า นิ้ว ห้าจุดห้า นิ้ว เจ็ด นิ้ว เจ็ด นิ้วบางทีมันก็ใหญ่เกินไปเอามาตัดงานเล็กๆมันก็ไม่เหมาะเทอะทะมันหนักนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะดีในการตัดนั่นเองนะครับก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงนะฮะสำหรับตัวเลื่อยวงเดือนไร้สายจากทาง THAKITEC ตัวนี้รุ่น ห้า นิ้วที่เป็นมอเตอร์ brushless นะครับตัวนี้ผมบอกเลยการใช้งานถือว่าดีไม่มีอะไรกังขาเลยครับตัดดีนะฮะแล้วก็รอบไม่ค่อยตกด้วยถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะในการตัดเนี่ยเนื่องจากมันปรับได้สามระดับความเร็วนะฮะก็ถือว่าเยี่ยมแต่ว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองรอบอาจจะต่างกันไม่มากในเรื่องของ no load speed นะฮะแต่ในเรื่องการใช้งานจริงเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับส่วนในเรื่องของเกียร์สามเนี่ยสบายๆเลยใครชอบสายตัดไม้เดินไวๆนะครับก็สามารถตัดได้เลยแต่ก็ต้องอาจระวังนิดนึงนะครับเรื่องไม้บางตัวอาจจะร้อนจัดจนไม้มันไหม้ได้นะครับประมาณนี้นะแต่ก็ถือว่าการใช้งานถือว่าดีมากๆครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่แบบว่ามาแรงอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เขาจัดมาครบชุดมีกระเป๋าเก็บเครื่องมือแบบนี้ด้วยผมถือว่าว้าวนะว้าวในจุดนี้จริงๆเพราะว่ามันตอบโจทย์สำหรับสายช่างที่ต้องพกพาไปทำงานนอกสถานที่มากๆเลยครับตัวนี้นะฮะอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับตัววงเดือนห้านิ้วปรับรอบได้สามระดับมีระบบ safety ต่างๆแล้วก็ให้แบตเตอรี่มาอีกถึงสองก้อนตัวนี้ราคาไม่แพงเลยนะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับโอ้โหราคาดีเลยนะได้แบตเตอรี่สองก้อนด้วยถือว่าดีมากๆครับสำหรับท่านใดที่ยังลังเลนะฮะก็อยากจะให้ลองเปิดใจเล่นแบรนด์ THAKITEC ดูนะครับตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับก็ถือว่ามีมาตรฐานในการใช้งานดีเลยนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าซื้อหามาใช้งานมากๆครับเนื่องจากตัว handle อย่างที่ผมบอกมันจับได้ง่ายมัน control ได้ง่ายมากๆครับถ้าใครที่สนใจสินค้าจากแบรนด์ THAKITEC ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดการสั่งซื้อเอาไว้ที่ใต้รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะครับหรือว่าสั่งซื้อได้ที่ YouTube X Shopee X Lazada ของผมได้เลยในช่องนะครับเดี๋ยวผมจะลงตะกร้าเอาไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและกดติดตามกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ